ท้องมัน
วิธีการทำปลาส้มนะครับ อืม นี่คืออะไรยัดเข้าไปนะ
กระเทียมกับข้าว
อืม
คือเรานวดได้ที่แล้วนี่ท้องมันโหว
อืม
แล้วจะหมักความหอมเข้าไป นี่ ใส่ข้าวยัดเข้าไป แต่เวลาปลาส้มมันเป็นแล้วมันก็จะข้าวก็จะเต็มท้อง ที่จริงเขาใช้ข้าวสวยทำ แต่นี่ คือเราทำกินไวความขี้เกียจ
อืม
เอาข้าวเหนียวใส่เลย ได้เหมือนกันแต่มันจะไม่ น้ำมันจะไม่ออกไวเหมือนข้าวสวย ข้าวสวยเนี่ยเขาต้องต้มก่อน
อืม
ต้มแล้วก็เอามาคลุกกับกระเทียม แล้วก็มายัดท้องมัน
อืม
ที่จะเหมือนเขาขายในตลาดเดะเลย เรายัดเข้าไปให้มันเต็ม แต่ปลาเนี่ยเราต้องล้างตามซอก ซอกซอกเหงือกมันอย่างเงี้ยล้างให้สะอาดเนี่ย
อืม
เอาน้ำฉีด ล้างเลือดมันออกให้หมด
ทำไม ทำไมสะอาดล่ะ
ถ้าไม่สะอาดก็จะเป็นปลาเน่า
อืม
มันจะเป็นน้ำแดงๆ มันจะเป็นปลาเน่า มันจะไม่เป็นปลาส้ม หมักไว้วันสองวันก็กินได้แล้ว
อืม
ตัวเล็กตัวน้อยทำได้หมด อันนี้ปลาตะเพียนนะ ใช้ปลาตะเพียนค่ะ ปลาตะเพียนกับปลากระบอก ปลากระบอก ปลาหัวแข็ง ปลาหัวแข็ง นี่ปลาตะเพียน แต่เราต้องทุบทุบตัวปลาก่อนนะ ถ้ามาทำน่ะ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าเนื้อมัน ทุบทุบดีๆ แล้วก็ไปล้าง ล้างให้สะอาด เนี่ย มันจะไม่มีน้ำเลือดแดงๆ
อืม
ถ้ามีน้ำเลือดแดงๆ มันจะเน่า แค่นี้ละจ้ะ
อืม
ไม่มีอะไรมากมายใส่
แล้วเราเก็บใส่ตู้อะ
ใส่เกลือ
แบบไหน วิธีการเก็บ
คือ การเก็บเราหมักอย่างนี้แล้วเราใส่กล่องแล้วก็เก็บเข้าตู้ได้เลย
อืม
ถ้าอยากกินเราก็เอาออกมาสักตัวสองตัวมาปล่อยข้างนอก มันหายเย็นแล้วมันจะเปรี้ยวเอง
อืมโอเค นี่ละท่านผู้ชมอยากจะรู้ อ่ะโอเคคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ